สวัสดีค่ะวันนี้กำลังไหว้ครูกันนะคะ
บัตรย่อยบ่ต้องเขียน บัตรปีกไม่ต้องเขียนนะครับใครเหมาเขียนด้านหลังเขียนด้านหลังบัตรมาเลย เหมา100 บาทก็เขียนด้านหลังมาเลยนะ เอาแตะปากกาไปนะตุนนะ ตุนว่าสันมันตุนบ่เลยลืมบ่ละ สมซะตัว ตุนนี่มันเอื้อย เอาหางเครื่องขึ้นออกขึ้นคู่เท่าไหร่ไปหางเครื่อง นะโมตาสาโอมุอะมุมะมุมันเลยเสวานเพียง ผ้าแป้ง นี่แล้วนะผู้ใดสิหมานก็บัวขึ้นค่ายอ้อขึ้นค่ายอ้อ ไปแล้วแม่ ยายเฒ่าเอาจุดธูป จุดบ่ติดกระจังดอกว่าจะได้จุด
<laughs>
จุดแล้วก็เสียบไปบองข้างกลางนี่นะแม่เจ้าธรณีเป็นสักขีพยานว่ามือนี่เขาหน่อยสิเต้นไว้แต่ ผัวอย่ามาด่าเด้อว่าด่าว่าเผาไว้กัน อย่ามาผิดกันใส่มือเด้อเด้อบุญกฐินยายหลอยว่าจะบอกผัวผม ผู้มีเมียคือกันละเมื่อนี่ เอาเสือดจ้ามาผิดกันกับยายลี่แท้ๆเมื่อนี่ ไหนๆก็จะได้มาเบาเลยล่ะผิดกัน ก่อนโกงกันพ่อม
ได้ยัง
อันพี่น้องบ่มาเหมาผู้ชายบ่มาบ่มีผู้เหมาเด้เนี่ย มีฉะนั้นผู้ใดมีเมียไปนอนอยู่เฮียนซะเกิน มื้อนี้ปล่อยผี
ยังไม่ได้ หวานถือกล้องให้หน่อยเด้อ แป๊บหนึ่งลูก นี่หนูมานั่งตรงนี้ก็ได้หรอก
วันที่เด็กเดี๋ยวนี้ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยทุ่มหนึ่งแล้วเป๊ะพอดีเลย เชิญอาจารย์จุรินทร์นะ จุรินทร์แสงส่องนายกบอกว่าให้ป่านิวัฒน์เปิดเลยครับมาไม่ทันโอเคครับเดี๋ยวเปิดให้พี่ผู้เตรียมเด้อผู้ขอดเตรียมจุดพลพูน จุดไกลๆนี่แหละมันจิฟงมาใจหางเคียงคิวหลุดใช่ไหม ผู้แล้วเดี๋ยวมันว่าแตกเบิดนะพูดไปจุดต้องพูดเด้อไต่ล่มบุญ เตรียมผู้ไว้เด้อ ถ้าผมบอกว่าเปิดงานแล้วก็จุดตำรวจเดี๋ยวก็ การเปิดงานนะฮะ ประเพณี บุญละวงย้อนยุคเขาก็จะต้องเป็น นะฮะ ฟรีบาร์นะต้องมีฟรีบาร์ก่อน อ๋อนครโคราชนะอาจารย์เป็นมักทีมนี้ เปิดวง นะฮะไหวคู่นะ รอบนี้เป็นหางเครื่องชุดแรกได้ยังชุดสองอยู่เด้อครับอีก18คนนำทีมโดยคู่กิ่ง ยังเขียนคิวอยู่เด้อบ่แม่นธรรมดาเด้อมื้อนี้ หางเครื่องมี2ชุดเด้อ
ให้น้องถ่ายให้นะไม่รู้เห็นหรือเปล่า
โดยการนำของครูปิมประภาจารุสารผอ.ศูนย์โรงเรียนเด็กเล็กบู๊ บ่แม่นธรรมดา ครูกิ่งเป็นผู้ฝึกสอน
โฆษก
กำลังเขียนคิวอยู่ชุดที่2นะ โอ้แม่ครัวก็มายกคู่น้ำเขาแม่ครัวก็ดีโอ้ประแดงทากินแนวกินอยู่บ่ได้ไปฝักไก่บ่แล้วยกกับมาน้ำเขาได้เลย อยากมีส่วนร่วม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29ย่ายลอย30ไม่ใช่ผม31โอ้โอ้32นับแม่ขั้วอีกโยแม่ขั้วนุ่งแต่สินบ่ท่านเขียนคิว วงดนตรีชุดนี้ นะครับได้รับการเอื้อเฟื้อ จากแม่ชีแดง ซึ่งวันนี้ อาจารย์ดนตรีเดินทางมาจากโน่นอำเภอศรีวิไลจังหวัดสกลนคร อุ่นไก่นะเป็นน้องชายของ
บึงกาฬบึงกาฬ
บึงกาฬ จากบึงกาฬ เป็นน้องชายของ แม่ชีแดงนะอาจารย์จริน นะครับ แสงส่อง นะฮะ เดินทางมาไกลเหมือนกันนะครับมีวิชาหาทั้งเล่นทั้งร้อง นะครับพี่น้องมีการไม่งั้นติดต่อสอบถาม กับปานิวัฒน์ได้ พร้อมกันนี้วันนี้จากบึงกาฬวันนี้มาพบปะกับ จินตลานั่นเลยเดียว โอเค วันนี้ลางานจากสวนอาหารโคขุนเหมือนตรงมาเพื่อจะสร้างความสนุกให้พี่น้อง เมื่อนี่โดยตรงเลยสวัสดีจินตลามาถ้าเรียบร้อยก็เชิญขึ้นมาเลยนักร้องนะเดี๋ยวจะเปิดวงนะครับเพื่อบริการเซล่าบัตรจำหน่ายอยู่ตรงนั้นเด้อ ทำความเข้าใจบัตรปีก20 บาทจ้า นะ ถ้าช่วย13 บาท60ก็ลดให้50ไปลดเด้อผู้ขายเลย3 บาท60ไปลดเนาะ บ่มีหรือ5 บาทก็เอาดีก็บ่ได้เฮาใส่ถุงไว้ก่อน บัตรเบา100 บาทนะจ้าบัตรเบานี่ห้ามลด เบา100นะฮะ ใครสนใจบัตรด้านหน้าได้เลยนะจ้า ไฟมันสิตกด้วยอาจารย์เบิ้งกันอ่ะเรียนเนี่ยผมจะไปปิดหลายหลอดอยู่ออกอยู่ไฟตกมากเลย ต่อไปเป็นรอบ เป็นการเปิดว่าเตรียมระบบผู้เตรียมระบบ ใส่ล่ะ ส่งซิกเนตปูขอด เตรียมแล้ววะ ปูขอดไปใส่นอกบ้าน ปูขอดโอเควะเตรียมนะเด้อเตรียมเด้อผมว่าเปิดงานกับตุ้มเลยเด้อ
หนุ่มควงสาว คลอเคล้ากันเป็นคู่คู่คู่ใครคู่มันถ้าเกี่ยวก้อยกันกลัวคนไม่รู้แปลกจริงๆหนอคนไทยแปลกจริงๆหนอคนไทยชอบเปลี่ยนสไตล์แล้วไวไฟน่าดู สวนเอ๋ยสวนลุงสาวสาวหนุ่มหนุ่มละควงกันก็เป็นคู่พุ่มไม้ใบบังหนุ่มสาวชอบนั่งคลอเคลียจิตอยู่แต่บางคู่ควงใจแต่บางคู่ควงใจเสียงฟุตฟิตโปรไฟล์ละไอไอยูยู แขนเกี่ยวแขน มีแฟนได้เดินเป็นคู่แฟชั่นเกี่ยวแขนคนไทยทั่วแดนและกำลังเชิดชูแต่บางคู่และไม่กล้าโชว์แต่บางคู่และไม่กล้าโชว์ทำพลุบพลุบโผล่โผล่และอยู่ตามข้างคู่ ตึงปะปะตึงปะตึงปะตึงปะ ปะตึงปะตึงปะตึงปะปะตึงปะตึงปะตึงปะเยอะเยอะเยอะ สวยงามตามท้องเรื่อง รอบนี้รอบถวายเจ้าที่อยู่ สวนเอ๋ยสวนลุมสาวสาวหนุ่มหนุ่มละควงกันก็เป็นคู่พุ่มไม้ใบบังหนุ่มสาวชอบนั่งคลอเคลียจิตอยู่แต่บางคู่ควงใจแต่บางคู่ควงใจเสียงฟลุฟิตโปรไฟล์ละไอไอยูยู แขนเกี่ยวแขน มีแฟนให้เดินเป็นคู่แฟชั่นเกี่ยวแขนคนไทยทั่วแดนและกำลังเชิดชูแต่บางคู่และไม่กล้าโชว์แต่บางคู่และไม่กล้าโชว์ทำพลุบโผล่โผล่และอยู่ตามข้างคู่ เฮ้เฮ้ ต่อไปเลยครับต่อไปเลย ปะติงปะปะติงปะติงปะติงปะปะติงขอบคุณสำหรับ รางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ ขอบคุณเจ๊อ้วนนะครับจากโซ่พิสัยนะครับ สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม้นมีทองและจะให้เจ้าแต่งคันละเมื่อถึงยามแรงจะพาน้องแต่งตัวเดิน เลินก็จริงนะน้องไผ่มองและสิว่างามสมคิ้วต่อดังห งตากลมละหางตาแม่คมละเมื่อจะบาดใจชาย อยากหัวบ้านอยู่ใส ผู้ใดละเขาเป็นคู่สอนแม้นยามนอนละบอมีไพ่กอดต้องแขนละของอายสิสอด
เฮ้เจ๊เจ๊
กอดไว้ละบอกให้ไพ่มาตอง
เจ๊เจ๊
หอมลายสีแม่นแก้มนางหอมต่างละผู้สาวอื่น
บัตรปีกเตรียมเลยนะฮะบัตรปีกจองเลยนะครับบัตรปีกบัตรเหมา
หากได้ตัวน้อง มาประคองสักคืน
เตรียมไปเลยนะจ๊ะ
เงินแสนเงินหมื่นละที่บ่ได้ตื่นตามอง สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม้นมีทองและจะให้เจ้าแต่งท่านละเมื่อถึงยามแรงจะพาน้องแต่งตัวเดิน เลินก็จริงนะน้องไผ่มองและสิว่างามสมคิ้วต่อดังห่างตาคมละห่างตาแม่คมละเมื่อจะบาดใจชายอยากหัวบ้านอยู่ใส ผู้ใดและเขาเป็นคู่สอนแม้นยามนอนละบอมีไพ่กอดส่องแขนและของอายสิสอดกอดไว้แล้วบอกให้ไพ่มาตอมหอมลายสิแม่นแก้มนางหอมต่างละผู้สาวอื่นๆหากได้ตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นละที่บ่ได้ตื่นตามอง
หมดรอบหมดรอบนะฮะ
ยัง เอารอบเหมาต่อไปของใครครับ
อ้าวเดี๋ยวจะปฐมฤกษ์รอบเหมาให้เลยนะฮะโอ้โห5 รอบเลยนะฮะ5 รอบเลยครับ รอบเหมาพิเศษ วันนี้ รอบเหมาคน